โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการออก Line Notify Token นะครับ เพื่อใช้สำหรับการส่งข้อมูลผ่าน Line Notify นั่นเอง ในเลคเชอร์ที่ผ่านมานั้น เราได้เขียนโค้ดในส่วนของ Line Notify Setting ไปแล้วนะครับผมทีนี้เราจะพบว่ามีค่าที่เราจะต้องส่งไปนะที่ใช้สำหรับการส่งข้อมูลผ่าน Line นะครับ ก็จะมีอะไรมี Package ID มี Sticker ID มีในส่วนของข้อความมีในส่วนของ URL นะครับ แล้วก็ตัว Token ซึ่งนะครับผมจะสอนออก Access Token ของ Line ก่อนนะแล้วเราจะมาทดสอบส่งข้อมูลกันนะ โดยผมจะสอนทั้ง 2 วิธีเลย วิธีแรกคือส่งข้อมูลผ่าน Line ส่วนตัว วิธีที่ 2 ส่งข้อมูลผ่าน Line กลุ่มนะครับผมก็มาเริ่มกันเลยนะ โดยการออก Access Token ก่อน ให้ไปที่ไหนครับ ไปที่เว็บเบราว์เซอร์ของเรานะ ผมจะใช้ Google Chrome เราจะใช้ Microsoft Edge ก็ได้นะ Edge ตัวนี้นะครับ หรือบางคนใช้ Firefox ก็ได้นะ ผมใช้ Google Chrome ไปที่ URL ตามนี้นะ notify-bot.line.me นะครับ /en en ตรงนี้คือภาษานะ ผมใช้ภาษาอังกฤษผมก็ใช้ en แต่ถ้าบางท่านใช้ภาษาไทยก็พิมพ์ th แบบนี้ enter ไปเห็นไหมข้อความในส่วนของตรงนี้จะเป็นภาษาไทยแต่ผมจะใช้ตัวภาษาอังกฤษเนาะผมใช้ en ตรงนี้ enter ไปเขาก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้เราล็อกอินโดยใช้ไลน์ของเรานะ กดตรงนี้ล็อกอินวิธีที่ง่ายที่สุดนะ บางท่านเนี่ยอาจจะไม่สะดวกในการกรอกอีเมล password ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้ QR Code Login เราจะต้องทำไงครับ เราต้องเปิด Line แอปในมือถือของเราขึ้นมานะ โปรแกรม Line นะครับผมเปิดมาแล้วตอนนี้นะ จากนั้นผมก็กดตรงนี้ QR Code Login กดเข้าไปครับปึ๊บให้เราไปที่ Line มือถือของเรานะ ตอนนี้ผมเปิด Line ของผมขึ้นมาแล้วไปที่ปุ่มเพิ่มเพื่อนเลยนะครับผมกดปุ่มเพิ่มเพื่อน กดปุ่ม QR Code จากนั้นก็สแกนเลยเนี่ยสแกนที่หน้าคอมของเรานะตอนนี้สแกนไปที่ QR Code จากนั้นที่มือถือของเราก็จะขึ้นคำว่า Login กด Login เข้าไปเลยเพื่ออนุญาตนะครับปึ๊บตอนนี้ก็ป้อนตัว verification code นะครับป้อนเนี่ยเลขนี้เลย 8978 นะคอมแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับผม ป้อนตัวเลขที่ปรากฏหน้าจอของท่านเนี่ยลงในมือถือในแอป Line เนี่ยนะครับ ของผมเป็น 8978 นะ จากนั้นก็กดปุ่ม verify ผ่านหน้ามือถือนะครับปึ๊บ ล็อกอินเรียบร้อยนะที่หน้ามือถือของเราก็กดปุ่มโอเคไปเลยปึ๊บ ล็อกอินเรียบร้อยนะครับ